แม้แม้แม้ในเรื่อง Black Clover นี่นะครับในสังคมโลกนั่นเองนะครับเรียกได้ว่ามีการสังสรรค์กันบ่อยเป็นปกติเลยก็ว่าได้นะวันนี้เราไปเจอเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะครับในมุมตอบคำถามมาเกี่ยวกับเรื่องสุราปาปิ้งนี่แหละครับและแน่นอนว่าวันนี้ Anidex ก็ไม่พลาดที่จะนำเสนอข้อมูลตรงนี้ให้กับเพื่อนๆได้รับฟังรับชมกันมากขึ้นนะครับเกี่ยวกับใครคือคนที่คอแข็งที่สุดในเรื่อง Black Clover ครับเอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับสำหรับวันนี้อยู่กับผมเพชรจาก Anidex อีกตามเคยนะกับเรื่องราวการนำเสนอเนี่ยที่หลังจากนี้จะดูเป็นเรื่องที่ฟังดูอาจจะไม่ค่อยสำคัญอะไรมากมายสักเท่าไหร่นักนะครับผมแต่มันก็พอที่จะทำให้เราอึ้งกับตัวละครที่ได้อันดับที่หนึ่งไปพอสมควรเลยนะครับโดยเรื่องที่เราจะนำเสนอนั้นก็คือใครนั้นคือคนที่คอแข็งมากที่สุดในเรื่อง Black Clover กันนั่นเองครับโดยทั้งหมดนั้นจะมีหกอันดับด้วยกันนะครับแต่บางอันดับเนี่ยก็จะเป็นอันดับซ้อนนะครับอย่างเช่นอันดับห้า สองคนเรานั้นก็จะขอจัดอันดับเป็นอันดับห้าและอันดับหกตามความคิดเห็นส่วนตัวกันนะนะรวมไปถึงสามอันดับนะครับคนที่คออ่อนที่สุดอีกด้วยในเมื่อมีคอแข็งก็ต้องมีคออ่อนกันนะนะซึ่งตรงนี้นะครับก็อยู่ในมุมตอบคำถามของอาจารย์เลยนะกับเล่มที่สิบสามนะครับและเรานั้นก็อยากรู้กันซะเหลือเกินนะครับว่าเพื่อนๆนั้นจะเก่งเดาถูกกันไหมก็เดากันมาก่อนเลยนะครับว่าอันดับหนึ่งของคนที่คอแข็งมากที่สุดในเรื่องนี้คือใครกันแน่และอันดับหนึ่งของคนที่คออ่อนที่สุดในเรื่องนี้คือใครกันแน่เดากันมาเลยนะสองคนตามลำดับล่ะเอาละครับคลิปนี้นะครับไม่ได้เป็นการชักจูงแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าตัวละครที่เรายกมานั้นล้วนแต่บรรลุนิติภาวะและเป็นผู้ใหญ่กันหมดแล้วนะครับผมดังนั้นใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะแล้วถ้าเกิดพร้อมแล้วเนี่ยก็ let's start it คนแรกอันดับที่หก แจ็คเดอะริปเปอร์นะครับแหมฟังดูอาจจะไม่ค่อยน่าเชื่อถือสักเท่าไหร่นะครับกับคนที่เป็นคอฟัดคอเหวี่ยงในด้านการสังสรรค์นะครับแบบเดียวกันกับนิสัยของเขาที่ดูลักษณะภายนอกเนี่ยดูจะเป็นนักเลงอันธพาลพอตัวแหละครับแต่ก็กลับกันเลยแหละครับทั้งนี้เองนะครับมันก็กลับกลายเป็นว่าตัวละครอย่างแจ็คเดอะริปเปอร์เองนั้นเขากลับสังสรรค์ไม่เก่งซะอย่างนั้นนะครับเช่นเดียวกันกับอันดับที่ห้าที่เรานั้นกำลังจะพูดถึงนั่นเองที่เป็นไม้เบื่อไม้เมาของเขาเลยแหละครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับบางทีพี่แกอาจจะไม่ได้มีรสนิยมชอบไปดื่มกันสักเท่าไหร่ครับแต่ถ้าเกิดเราลองดูจากลักษณะภายนอกของเขาแล้วเขาก็ดูเป็นคนที่ค่อนข้างรักสันโดษนะครับดังนั้นอาจจะไม่ได้เข้าไปร่วมวงการสังสรรค์กันสักเท่าไหร่อะนะ
売り上げでちまちま勝負なんてしてらん。
อันดับที่ห้า ยามิสึกิฮิโร่นั่นเองครับไอ้เจ้าตันลุงขี้เมาคนนี้น่ะเหรอจะหล่นมาอยู่ในอันดับที่ห้าไปซะได้เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยตัวของยามิเองนั้นนะครับมีคะแนนอยู่ในอันดับที่ห้าเท่ากับตัวของแจ็คนั่นเองโดยทั้งคู่นั้นนะครับอยู่ในอันดับห้าเราเลยทำการแยกอันดับตามการเขียนรายชื่อตรงกับที่อาจารย์นะครับได้ไล่ list มาให้นั่นเองยามินั้นนะครับเขาถึงแม้ว่าดูเหมือนจะค่อนข้างไม่สนใจการงานกันสักเท่าไหร่แต่เขานั้นนะครับก็ไม่ได้มีซีนกินเหล้ากินปลาอะไรมากมายนะครับในหลายครั้งหลายคราเรานั้นจะเห็นเขานอนสูบบุหรี่หรือเล่นการพนันซะมากกว่าและอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทำบ่อยกว่าการทำภารกิจนั่นก็คือการนั่งซ่วมนั่นเองครับเรียกได้ว่าคอกอดซ่วมกันเลยทีเดียวนะครับยามิคนนี้ถึงแบบนั้นเองแล้วนะครับผมในลุคลุงขี้เมานี้เองนั้นมันก็อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเขาเนี่ยมีลักษณะใจเด็ดเดี่ยวนะครับมันเลยเป็นภาพติดว่าเขานั้นอาจจะเป็นคนขี้เมาหรือเปล่าหรือก็ไม่แน่นะครับเพราะว่าสี่อันดับหลังจากนี้จะเป็นตัวโหดๆกันแล้วอะนะ
おい小僧、どうなってるんだ。全然。
อันดับที่สี่ฟูเอโกเลออนหัวหน้าของอัศวินราชสีห์สีชาติครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยการที่พี่เขาขึ้นมาอยู่ในอันดับที่สี่ได้อาจจะเป็นเพราะว่าความเร่าร้อนของเขาในภายในนั่นเองครับอาจจะแผดเผาแอลกอฮอล์ในร่างกายให้ระเหยไปก็เป็นไปได้อันนี้หยอกๆนะครับซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าฟูเอโกเลออนนั้นต้องเรียนรู้การเข้าสังคมอยู่ในบ่อยครั้งครับเนื่องจากว่าเขานั้นนะครับเป็นราชวงศ์คนชั้นสูงนั่นเองและการกินของเขานะครับก็น่าจะเป็นลักษณะการกินเพื่อเข้าสังคมดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นการค่อยๆกินแบบมีอารยธรรมนะครับจิบวงจิบไวน์อะไรแบบนี้หรือเปล่าเขาจึงมี limit มากกว่าคนที่เรากล่าวมาข้างต้นนะครับที่กินแบบสมบุกสมบันนั่นเองถึงแบบนั้นเองท่าทีที่เคร่งขรึมของเขานะครับก็อาจจะทำให้เขาเก็บอาการเมาได้อย่างเก่งกาจอีกด้วยแต่ถึงแบบนั้นเองแล้วนะครับเราก็ไม่ได้เห็นซีนที่ฟูเอโกเลออนนั้นเมากันเลยทีเดียวนะครับเท่าที่ผมจำความได้อะนะ
少年一人に恥ずかしくはないのか。
อันดับที่สามเจ๊ใหญ่แห่งวงการเวทมนต์กันเลยทีเดียวอย่างเจ๊เมลิโอเลโอนานั่นเองนะฮะเรียกได้ว่าอยู่ในอันดับสามก็คงไม่ต้องแปลกใจกันสักเท่าไหร่นะครับเพราะเจ๊แกเนี่ยนอกจากจะมีความนิสัยห้าวหาญเกินผู้ชายไปแล้วนะครับเจ๊แกยังแข็งแกร่งทางด้านร่างกายแล้วก็ยังแข็งแกร่งทางด้านเวทมนต์แถมยังคอแข็งอีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าครบสูตรกันเลยทีเดียวไม่รู้ว่าตระกูลนี้เนี่ยเขาคอทองแดงกันหรือว่าอย่างไงนะฮะเหมาอันดับสามอันดับสี่ทั้งพี่ทั้งน้องกันเลยทีเดียวพวกเขานั้นนะครับอาจจะใช้ไฟในร่างกายเนี่ยเผาเหล้าในร่างกายให้หมดสิ้นก็เป็นไปได้ถึงแบบนั้นเองแล้วนะครับการที่เธอคอแข็งนั้นมันก็อาจจะทำให้เธอนั้นนะครับโกงกับฟูเอโกเลออนอยู่ในบ่อยครั้งนะครับจนทำให้ฟูเอโกเลออนนั้นคอแข็งขึ้นมานั่นเองซึ่งอย่างไรก็ดีนะครับเรียกได้ว่าหญิงสาวคนนี้ก็เป็นหญิงสาวแกร่งที่มีความน่าเกรงขามแล้วก็แข็งแกร่งของจริงนะครับที่เรานั้นไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่าความสามารถของเธอทุกด้านจริงๆอะนะ
だろう、バカ者。だがちんたら。
ก่อนที่จะไปถึงอันดับสองและอันดับหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องขอบอกไว้ว่าทั้งคู่นั้นนะครับถือครองอันดับหนึ่งกันทั้งคู่กันเลยทีเดียวดังนั้นนะครับถ้าให้เดาเนี่ยทั้งสองคนนั้นน่าจะไม่สามารถตัดสินกันได้นั่นเองครับว่าใครนั้นเป็นคนที่คอแข็งที่สุดแต่เรานั้นเองนะครับจะไล่ไปแต่ละคนกันขอเรียกเรียงลำดับตามใจชอบของผมนะครับโดยอันดับที่สองคนคนนั้นก็คือราชินีแม่มดครับเรียกได้ว่าคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียวนะครับกับราชินีแม่มดที่เขาอยู่ของเขาดีๆนะครับก็เอาเขาขึ้นมาจัดอันดับซะได้นะอาจารย์ที่ตอนนี้นั้นก็ค่อนข้างผิดโผกันมากเลยทีเดียวนะครับไม่นึกว่าตัวเธอเองนั้นจะกลายเป็นคนที่คอแข็งอันดับต้นๆของเรื่องหรือการที่เธอนั้นนะครับจะสามารถควบคุมเลือดของเธอได้นั่นมันทำให้แอลกอฮอล์นะครับไม่สามารถทำอะไรเลือดรวมถึงร่างกายระบบประสาทต่างๆของเธอได้นั่นเองครับถึงแบบนั้นเองอายุอานามของเธอนะครับก็น่าจะอยู่มานานพอสมควรกันแล้วล่ะครับเรื่องแค่นี้ก็น่าจะเป็นเรื่องจิ๊บๆสำหรับการสังสรรค์ของพวกมนุษย์ทั่วไปที่เธอนั้นดูเหมือนว่าจะช่ำชองในหลายๆเรื่องไปแล้วอะนะ
それはできない。
แล้วก็มาถึงอันดับหนึ่งตัวจริงกับ จักรพรรดิเวทมนต์จูเลียสโนวาโครโนครับคาดไม่ถึงกันเลยละสิครับกับตัวละครตัวนี้เนี่ยผมก็ตกใจกันเลยทีเดียวนะครับที่ได้อ่านมาถึงบทตอบคำถามตรงนี้นะครับผมเมื่อเห็นอันดับที่หนึ่งอย่างเจ้าลุงตาแก่ที่ดูเหมือนจะเป็นคนไม่สังสรรค์สักเท่าไหร่นะครับแถมเขานั้นยังสนใจแต่เรื่องของเวทมนต์อีกด้วยเรียกได้ว่าเป็นสายจำจรัสทางด้านเวทมนต์มากกว่าสาย drink ซะด้วยครับแต่อะไรกันเนี่ยพี่แกนะครับกับคอแข็งเป็นอันดับต้นๆไม่สิเรียกผิดแล้วนะครับต้องเรียกว่าอันดับหนึ่งไปเลยก็ว่าได้ที่ฝีมือนั้นนะครับน่าจะพอๆกับตัวของราชินีแม่มดกันเลยทีเดียวครับหรือเป็นเพราะว่าเขานั้นได้ใช้เวทมนต์ของเขาเข้าช่วยนะครับเนื่องจากเวทของจูเลียสนั้นเป็นเวทเกี่ยวกับเวลานะครับแหมแหมแหมจะโลภเกินไปแล้วนะเขานั้นอาจจะย้อนเวลานะครับไปช่วงที่ตัวเองนั้นยังมีสติอยู่สามารถย้อนเวลาวนไปวนมาแบบนี้ได้นะครับดังนั้นเนี่ยเขาจึงได้กินได้เรื่อยๆครับแบบนี้เขาไม่เรียกว่าโกงแล้วนะครับเขาเรียกว่าบั๊กกันเลยล่ะครับผมคุณลุงคนนี้เนี่ยเรียกเลยว่าไม่ธรรมดาสักเรื่องกันเลยทีเดียวนะครับกับจูเลียสโนวาโครโนอันดับหนึ่งของคนที่คอแข็งที่สุดของเรากันครับ
あるということ。大切にするんだよ。
มาแล้วทีนี้เรามาดูคนที่ค่อนข้างคออ่อนกันบ้างนะครับผมว่ามันจะมีใครกันบ้างนะครับในเรื่องนี้ตรงนี้เนี่ยจะมีสามอันดับกันเลยทีเดียวนะครับไล่จากคนที่คออ่อนน้อยที่สุดในเรื่องกันก่อนเลยดีกว่านะครับกับคู่จิ้นของอันดับที่สี่คนที่คอแข็งที่สุดของเราอย่างฟูเอโกเลออนคนคนนั้นก็เป็นใครที่ไหนไม่ได้แล้วล่ะครับนอกจากโนเซลหัวหน้าหน่วยแห่งอินซีสีเงินนั่นเองครับพี่ชายสุดซึนของโนเอลนั่นเองแหมแหมแหมจะเรียกว่าเขานั้นนะครับเข้าสังคมไม่เก่งก็น่าจะใช่เลยครับทำให้เขานั้นนะครับไม่มีประสบการณ์ทางด้านนี้ก็น่าจะใช่อีกนั่นแหละครับดูจากลักษณะสันโดษชอบไปนั่งเปียผมตัวเองอยู่นะฮะถึงแบบนั้นเองแล้วเราก็ไม่นึกไม่ฝันนะครับว่าตัวของเขาจะสามารถติด top สามของเราคนที่คออ่อนที่สุดได้ด้วยนะครับผมเท่าที่ผมจำความได้นะครับในซีนเนี่ยเราก็ไม่เคยเห็นโนเซลนั้นดื่มเครื่องดื่มมึนเมากันเลยทีเดียวนะครับแถมการรักษาเนื้อรักษาตัวของเขาเนี่ยก็เรียกได้ว่าดูจะเป็นมาดคุณชายสำอางสุดๆกันเลยทีเดียวล่ะครับแน่นอนมันก็เลยกลายเป็นคู่จิ้นกับฟูเอโกเลออนอย่างไงล่ะครับ
職の者からそのような言葉が出るとはな。
อันดับที่สองของคนที่คออ่อนที่สุดนั้นนะครับนั่นก็คือออฟกูตัสคีราโคเวอร์ที่สิบสามครับกับตัวละครไร้ประโยชน์อย่างสิ้นเชิงอย่างพระราชาที่ไม่เอาไหนของอาณาจักรโครเวอร์นั่นแหละครับเขานั้นคออ่อนซะยิ่งกว่าคออ่อนเลยก็ว่าได้เลยครับจนเขาเนี่ยได้รับอันดับสองไปในที่สุดกันเลยทีเดียวนะครับแหมการงานก็ไม่ทำสังสรรค์เพื่อสร้างความสัมพันธ์หรือเจรจาก็ไม่ค่อยเก่งงานราชก็ไม่เอางานหลวงก็ไม่เอานะครับคอยให้แต่คุณผู้หญิงปรนนิบัติอยู่แต่ในวังแม่มันน่าไล่ออกจากประเทศโครเวอร์นี้จริงๆเลยนะครับกับพระราชาแห่งอาณาจักรโครเวอร์เนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นเองนะครับดูจากรูปการแล้วด้วยอายุอานามของแกเนี่ยก็น่าจะไม่สามารถ drink กันแบบหนักๆได้เหมือนคนหนุ่มๆที่เราได้พูดกันมาแล้วนะเอ๊ะราชินีแม่มดนี่หนุ่มเหรอวะ
をこの王国へ捧げるのだ。
และแล้วนะครับเราก็มาถึงอันดับที่หนึ่งคนที่คออ่อนที่สุดนะครับนั่นก็คือราชินีแห่งน้ำอย่างชาลอตนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเธอนั้นนะครับได้โชว์ฝีไม้ลายมือความเมาสะบั้นหันแหลกเนี่ยผ่านงานมอบดาวที่จัดขึ้นนะครับโดยเธอนั้นได้ทำการกินดวลกับตัวของวาเนซ่าอีกด้วยเรียกได้ว่าน่าจะน็อกกันทั้งคู่กันเลยทีเดียวไม่เพียงเท่านั้นนะครับเพราะว่าเธอเองเนี่ยก็กินไปไม่เยอะอีกด้วยนะครับแต่ก็เมาแอกันเลยทีเดียวด้วยเหตุการณ์ครั้งนี้ที่ชัดเจนเป็นอย่างมากนะครับทำให้เธอเองนั้นถือครองขึ้นเป็นคนที่คออ่อนมากที่สุดในเรื่องเป็นอันดับหนึ่งเลยล่ะครับเรียกว่าก็คงน่าจะพออยู่กับยามิได้อยู่นะกับเจ๊คนนี้เอาละครับและนี่ก็คืออันดับที่ทางอาจารย์นั้นได้จัดขึ้นมานะครับและมีการใส่ความคิดเห็นเล็กๆน้อยๆส่วนตัวของผมไปด้วยประมาณนึงนะครับก็มีอีกบางตัวละครที่ไม่ติดโผนะครับอย่างวาเนซ่านั่นเองเธอนั้นนะครับไม่ใช่คนคอแข็งอะไรมากมายนักนะครับแต่เธอนั้นกินได้นานแต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยเธอนั้นเมาแทบจะตลอดเวลาเลยทีเดียวแล้วเพื่อนๆล่ะครับตอบถูกกันไหมเดี๋ยวผมจะลองส่องคอมเมนต์กันดูนะว่าใครเนี่ยตอบถูกกันบ้างนั่นแหละครับนี่คือทั้งหมดที่เรานั้นได้เอาเรื่องน่ารักน่ารักที่ทำให้เพื่อนๆนะครับหลงรักตัวละครของเรื่อง Black Clover มาให้เพื่อนๆได้รู้จักกันมากขึ้นครับคลิปหน้าอยากรู้ไหมล่ะครับว่าใครนะคือคนที่ฉลาดที่สุดในเหล่าบรรดาหัวหน้าหน่วยไม่นับจักรพรรดิเวทมนต์ละกันครับถ้าอยากรู้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่อง Anidex นะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับ Black Clover รวมถึงสารบัญอนิเมะที่เรากำลังจะจัดทำขึ้นมาในอนาคตนะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมานะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ